สวัสดีค่ะ เฮาสิมาตำส้มตำกินเนาะ พริกเฮาใส่ส่ำนี้หั่น ห้าหกหน่วย สิสะเทือนแล้วนี่เนาะ ตั้งไปหม่องใดวะ ทางพี้ดีกว่าเนาะ โอ้ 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 สะเทือนโลก สะเทือนโลก อ้าว กินเผ็ดๆ สิส่วง เฮาบ่ได้เตรียมอันนี้มาเนาะ มะนาวใส่ ลืมเอาปูออก ใส่เนาะ ปูเนาะ ลืมเอาปูออก แข็งกระเดย ลืมเอาออกว่าจะกินส้มตำ แข็งกระเดยเลย ถ้าเฮาบ่แช่เย็นไว้มันก็สิเน่า ต้องอยู่ในเย็นตลอด เพราะว่าบ่ได้ดองปูเขาสดๆ เลย โอ้ย เสียแผนพลังงานเฮา ใส่ทั้งตัวนี่ละ บ่ได้แกะออกเนาะ โอ้ ละหมดคำสิเว้า ใส่น้ำปลาร้า ปลาร้านี่แซ่บเด้นี่ น้ำปลา แป้งนัว เสื่อมจักหน่อย เสื่อมเฮาจักหน่อย พอมันแซ่บๆ ครกน้อยก็ซื้อมามื้อเช้านี้ โอ้ ดังดีคัก โป้งโป้งโป้ง เสร็จแล้ว นี่ น่าทานบ่ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ บ๊ายบาย